ฤดูหนาวแบบนี้ชวนมาทำแกงอ่อมอีกตามเคยค่ะ ช่วงนี้แม่เจนกำลังเห่อหม้อดินของญี่ปุ่นมากเลยค่ะ รู้สึกว่าใช้แล้วฟินสุดๆไปเลย สร้างอรรถรสในการทำอาหารสุดๆ เริ่มจากนำหมูสามชั้นมาคั่วกับมะเขือเทศ ใบมะกรูด พริกแกงของเราก็ทำแสนง่ายค่ะ พริกแดงจินดาโขลกกับตะไคร้ และนำทุกอย่างมาคั่วลงในหม้อเดียวกันค่ะ เติมน้ำปลาร้าเพื่อเพิ่มความหอมแบบอีสานอีสาน พอทุกอย่างสุกดี เติมน้ำล้างครกนะคะ แล้วก็ปิดฝารอให้ทุกอย่างเดือดค่ะ วันนี้อากาศดีแสงก็สวย อาหารก็ดูน่ากิน รู้สึกว่าทุกอย่างมันสุนทรียะไปหมดเลย ผักในสวนของคุณยายก็กำลังน่าทานมากเลยค่ะ ต้นอวบๆแถมที่บ้านเราปลูกผักแบบไม่ใช่สารเคมีด้วยนะคะ นอกจากจะประหยัดแล้วยังปลอดภัยอีกด้วย ชอบตรงที่เดินไปหน้าบ้านก็มีผักสดๆให้เก็บเหมือนมีซูเปอร์มาร์เก็ตส่วนตัวเลยจ้ะพรีเมียมสุดๆ เมนูแกงอ่อมเนี่ยเป็นเมนูที่เจนทำบ่อยที่สุดเลยนะคะ เพราะว่าที่บ้านของเจนจะชอบทานผัก นอกจากทานสดๆแล้วก็เอามาอ่อมเนี่ยแหละค่ะ รู้สึกว่ากินแล้วสบายท้องดี แกงอ่อมหมูสามชั้นของเราเสร็จแล้วนะคะ ตักข้าวกันเถอะค่ะ เราไปทานพร้อมหน้าพร้อมตากัน แล้วก็รีบดูซีรีส์กันตอนเย็นนี้ ถ้าเพื่อนๆไม่รู้ว่าจะกินอะไรตอนเย็นนี้ลองเอาเมนูนี้ไปทำดูนะคะ อร่อยเลยนะ ทำง่ายด้วย แถมใช้เวลาไม่นาน ได้กินผักสบายท้องด้วยนะจ๊ะ ส่วนเครื่องปรุงและรสชาติเราสามารถปรับได้ตามใจชอบเลยจ้ะ